สร้างสุขงานช่าง Factory Maintenance วันนี้สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาอยู่กับเรียกว่า machinerroller เลยนะคะ วันนี้เป็นรุ่นฮอตฮิตของ machinerroller รุ่นขายดีค่ะ รุ่น HW-8UA นะคะ เป็นชุดล้อลากเครื่องจักรนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกลักษณะของล้ออย่างนี้ว่าเป็นล้อเต่านะคะลากเครื่องจักร อันนี้ก็คือเรียกว่าสำหรับงานที่ในการลากเครื่องจักรนะคะ บางทีเครื่องจักรมีมูลค่าเรียกว่าเป็นล้านเลยนะคะ ดังนั้นความสำคัญของการลากเครื่องจักรหรือว่าการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ต่างๆ ในโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ HI-POWER เองในหมวดของ High Safety นะคะ เราเลือกแต่ของที่ดีที่สุดมาให้กับท่านผู้ใช้งานที่รักเลยค่ะ วันนี้มาถึงตัวที่รุ่นขายดีของรุ่น 8 ตันนะคะคำว่ารุ่น 8 ตันคือใน HI-POWER machinerroller ก็จะมีบอกเอาไว้ว่ารุ่นไหนเป็นการทำงานของกี่ตัน กี่ตัน กี่ตัน เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน แต่ถ้าสมมุติว่ามีเกิดว่ามีบอกว่าเครื่องจักรหนึ่งเครื่อง อาจจะหนักอยู่ 20 ตัน โอ้อันนี้มันก็ไม่ได้คงไม่ได้ใช้เต่าตัวเดียว หรืออย่างเราคิดง่าย ๆนะคะว่าบางทีเครื่องจักรอาจจะเป็นทรงกลม ทรงเหลี่ยมเอาทรงสี่เหลี่ยมนี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นทรงที่แบบเบสิก เป็นทรงมาตรฐานนะไม่ใช่เป็นทรงมาตรฐานของเครื่องจักรเอาก่อน นะคะ บางทีการลากเครื่องจักรอาจจะไม่ได้ใช้ล้อเต่าตัวเดียวนะคะ อาจจะใช้หลายตัวอย่างตอนนี้เราก็recommend ไปอยู่ที่การใช้ 4 ตัว อาจจะเป็น center วางที่ center ของแต่ละด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวด้ามลากด้วยนี่ นะคะ แล้วแต่ด้ามลากที่เราจะดีไซน์การวางว่าจะลากแบบตัวต่อตัวพอดีในงานนี้ของท่านลูกค้าที่รัก เป็นโรงงานญี่ปุ่น ซึ่งต้องการ High Safety ไปในใช้ในการขนเครื่องจักรนะคะ วันนี้ให้มาดูรุ่นท็อปรุ่นยอดนิยมของเรา ซึ่งมีเป็นรุ่นของล้อยูรีเทนนะคะ ล้อยูรีเทนจะมองเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้อาจจะขยับให้ดูยากนิดนึง เพราะว่าตัวรุ่น 8 ตันจะมีความสูงแล้วก็มีความหนัก อยู่นะคะ ความสูงของรุ่น HW 8UA ก็คือสูงที่ 144 มิล 144 มิลนี่เขาวัดถึงตรงนี้นะ เขาวัดถึงตรงจานนะคะ นอกจากตัวเฟรมของเขาแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะมีความสูงของจานที่เหลื่อมขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ลักษณะของความกว้างความยาวถ้าเป็นเฉพาะตัวฐานสีเหลือง อันนี้วัดกันให้เห็นเห็นเลยใน 4 ด้าน นะคะ ตัวของอันนี้จะอยู่ที่ 344 มิล จริงๆแล้วใน Dimension ของ Catalog ก็จะมีบอกเอาไว้หมดเหมือนกันนะคะว่าความสูงความกว้างความยาวของแต่ละรุ่นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ HI-POWER จะมีค่า Service Factor ของเขาอยู่ที่ 1.25 นะคะในความสามารถของเขา แล้ววันนี้ที่บอกว่าเรื่องของสูตรสำเร็จของตัวล้อเต่าของ HI-POWER จะมีตัวด้านล่างนี่ วางเรียงรายให้เห็นอยู่อันนั้นด้วยนะคะ ด้ามลากก็คือเข้าไปใช้งานกับ strut ตัว strut ที่มากับในชุดนะคะ แล้วก็เห็นด้านข้างๆนี้อันนี้เป็น Machine Lifting อะค่ะ ที่ทางท่านผู้ใช้งานเลือกรุ่นใช้ด้วย ก็จะเป็น MHL 20นะคะเป็นตัวแม่แรงยกเครื่องจักร จริงๆ ท่านผู้ใช้งานที่รักนี่เขาก็วางแผนไว้เรียบร้อยนะคะ มีการซื้อ 2 ชุด แล้วก็มีตัวล้อเต่าซึ่งเป็นชุดเนี่ยเรียงรายกันเอาไว้ 4 ตัว แล้วก็มีด้ามลาก 4 อัน เรียกว่าเป็นระบบงานที่เตรียมเอาไว้อย่าง perfect มากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่ทราบคือเครื่องจักรของท่านผู้ใช้งานที่รักมีหลายขนาด มีทั้งเครื่องจักรขนาด 10 ตัน 20 ตัน ก็จะมีการเอารุ่นพวกนี้เข้าไปเฉลี่ยในการรับจุดน้ำหนักได้ด้วย สูตรสำเร็จของ HI-POWER อยู่ที่นี้ ในตัวของจานเพจนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้เห็นเลยว่า ในจานเพจตรงนี้ตรงรูข้างในเนี่ยนะคะ จะมีเกลียวด้วยนะสำหรับที่สามารถเครื่องจักรบางทีอาจจะมีโบลต์หรือมีจุดยึดอยู่ด้านใต้ของเครื่องจักร เราสามารถสวมนี้หมุนเข้าไปได้ หรือแม้แต่บางทีเราอาจจะทำจานรองขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เกลียวขันเข้ากับเกลียวนี้ก็ได้ ดังนั้นจานเพจของ HI-POWER มาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่ใช้กันส่วนใหญ่ในทั้งในโรงงานในยุโรป แล้วก็โรงงานในเจแปนนะคะ ที่จะนิยมใช้ในล้อเต่ารุ่นนี้ เพื่อการเคลื่อนย้ายหรือเมื่อมีแรงกดไปทำให้การหมุนเลี้ยว 360 องศาทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมากับคลิปของ HI-POWER แล้วก็อย่างที่เน้นก็คือความสูงของ HW-8UA ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 144 มิล แล้วก็ลูกล้อของยูริเทนมีความแข็งแรงมากเลย ในแต่ละรุ่นของ HI-POWER จะมี Certificate นะคะ ให้กับท่านผู้ใช้งานเอาไว้เรียบร้อย รองรับการใช้อย่างเรียกว่าอย่างสบายใจมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้สร้างสุขงานช่าง Factory Maintenance ก็เลยมากับตัวของล้อเต่าลากเครื่องจักรนี่ วันนี้อาจจะแบบว่า นี่นะคะ ในทุกรุ่นเลยวันนี้รุ่นขายดีค่ะ HW-8UA นะคะ รักๆนะคะ inbox กันเข้ามาได้ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามีคุณผู้ใช้งานที่รักที่อยากใช้กันอยู่ ก็ส่งแชร์กันได้เลยนะคะสำหรับตัว machinerroller ของ HIPOWER ค่ะ รักๆค่ะ สวัสดีค่ะ